สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มีเวลาจักหน่อยครับ แวะมาเบิ่งไม้ตกปลา ฝนบ่ตกน้ำก็บ่ขึ้นดอกครับ ขนาดฝนตกอยู่ทางพู้นเดะครับ น้ำบ่ไหลมาเลย สงสัยเขากักเก็บน้ำไว้ ยามแล้ง ต่างคนต่างกักเก็บน้ำไว้ครับ น้ำก็บ่ขึ้นปานใด มีน้ำแทรกเข้ามาอยู่หน่อยหนึ่ง น้ำเข้ามาแทรกเข้ามาในก้อนหินอยู่หน่อยหนึ่ง นะครับข้างหลังผม เห็นบ่มันจะเป็นเบิ่งแนมบ่เห็นนะครับย้อนแสง เดี๋ยวผมสิกลับกล้องให้เบิ่งอยู่ พ่อใหญ่เพิ่นก็มาพู้น ตากข้าวครับนาเป็นฤดูเกี่ยวข้าวนาปัง พ่อใหญ่เลาตากข้าวอยู่ ฝนบ่ตกครับฝนตกตั้งแต่พู้นน่ะตั้งแต่บ่ทันปิดงานครับ ตกบ่แรงดอก ตกถูกหางฝนหน่อยหนึ่ง พอเย็นเย็น เมื่อคืนก็ว่าสิตกอยู่ เห็นน้ำรินเห็นฝนรินๆมาหน่อยหนึ่ง แล้วเลยบัดนี้บ่มาเลย
ครับจะได้ของใส่ในบ้านในครัวด้วยครับเมื่อนี้มีบริการตลาดขายเครื่องใส่ไม้ใส่ครับมา บอกมาข่าวพี่น้องแล้วที่เป็นของครับ
เดี๋ยววันอาทิตย์สิมาลองอยู่นี่แหละครับ
ผู้ใดสนใจได้ยินได้ฟังอยู่แล้วด้วยครับพี่น้องอยากเพิ่มเติม
คันไป
ของใส่ไม้ใส่แวะตลาดสลากลางบ้านเนาะครับ
อยู่กุดตะวันคือสิบ่อันนั้นดอก น้ำลดหลายแล้วล่ะกุดตะวัน <laughs> คือสิบ่ อันนั้นล่ะปลา เพิ่นว่าอิหยังปลาช่วงนี้ปลามัน หาคู่กำลังหาคู่อยู่ จับคู่ แวะมาเบิ่งไม้ตกปลามันสิมาตกอยู่นี่ล่ะคันบ่ได้ก็สิกลับ วันอาทิตย์เดะวางแผนไว้ กุดชุมคือสิขาดมั้ง <laughs> มันสิไปอยู่บ่ผมเสียเวลาถ้าบ่ได้ก็เสียเวลานะครับ เพราะ หม้องนี้มันเป็นน้ำไหล นี่หม้องนี้ใต้ซอกหินนี่ครับมันเป็นน้ำไหล ไปนำซอกหิน อยู่ทางพู้นมันเป็น แบบน้ำคือจั่งน้ำบ่ไหลมันไหลเป็นบางหม้อง ไหลไปหาร่อง แต่ทางพี้มันเป็นตะไคร่น้ำบัดนี้บ่เป็นตาตีปลาบ่เข้า เดี๋ยวผมสิกลับกล้องให้เบิ่ง นะครับปลามันมี ร่องน้ำไหลอยู่นี่ปลาสิอยู่ในใต้นะครับเป็นซอกเป็นหลืบเข้าไปในหั้นเป็นถ้ำน้อยน้อย พู้นปลาขึ้นพี่น้อง โอ้ปลาขึ้นบักใหญ่เลยพู้น เห็นอยู่บ่ครับนะโอ้ยบอดบักใหญ่เลย ผมสิมาตีนี่แหละไป กุดตะวันผมก็อาจสิบ่ไปดอก <laughs> เดี๋ยวไปหาเหยื่อเป็นแบบพิเศษพิเศษอยู่ เห็นบ่ครับนะน้ำมันแหย่มาบ่หลาย นะ ขึ้นอยู่หน่อยหนึ่งน้ำแหย่มาบ่หลายครับเห็นเป็นน้ำสีขาวๆ ถ้าตกแบบแรงๆคือจั่งว่าโดนๆจักครึ่งมื้อนี่โอ้น้ำสิขึ้นมาบัดนี้ปลาก็สิห้าว ปลาบ่ค่อยเข้าครับปีนี้ <laughs> เพราะว่ามันเป็นอิหยังเป็นคือจั่งปลามันรู้นี่ว่าน้ำสิลงสิแล้ง <laughs> โอ้ไปครับพี่น้อง เดี๋ยววันอาทิตย์ที่มาลงนี่แหละครับลงไม้ ไปครับผม หาเตรียมตัวทำงาน ครับ จบคลิปกับนี่แหละครับ บรรยากาศแม่น้ำมูลบ้านหนองกินเพลไปครับผมสวัสดีครับ